เรื่องเล่าพรานป่า เสือสมิง ผู้จดจำชื่อคน ในป่าลึกบางแห่ง ความเงียบไม่ใช่ความสงบ มันเป็นความเงียบที่เหมือนมีสายตาจำนวนมากกำลังมองออกมาจากความมืด ฟังทุกฝีเท้า ฟังทุกลมหายใจ และฟังทุกชื่อที่ถูกเอ่ยออกมา ป่าดงหนองคำเป็นป่าแบบนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านเรียกมันว่า ป่าธรรมดา คนเฒ่าคนแก่จะพูดเสมอว่า ถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าไป ไม่ใช่เพราะเสือ ไม่ใช่เพราะผี แต่เพราะป่านี้รู้จักคน รู้จักชื่อ รู้จักเสียง และรู้จักวิธีทำให้คนเดินเข้าไปหามันเอง คนในหมู่บ้านโตมากับเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของเสือสมิง เสือที่ไม่ใช่เสือ คนที่ไม่ใช่คน บางคนว่ามันเคยเป็นพราน บางคนว่ามันเคยเป็นเสือโคร่งที่กินคนมากเกินไป จนวิญญาณมนุษย์ติดอยู่ในร่างมัน เมื่อมันเดินสี่ขา มันคือเสือ แต่เมื่อมันยืนสองขา มันคือสิ่งที่ไม่ควรถูกเรียกชื่อ เสือสมิงไม่ล่าเหมือนสัตว์ มันไม่กระโจน ไม่คำราม ไม่ไล่ต้อน มันใช้เสียง เสียงของคนที่คุณรัก เสียงของคนที่คุณคิดถึง หรือเสียงของคนที่คุณคิดว่า ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นแล้ว อินเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบปลายๆ เขาเกิดและโตที่หมู่บ้านหนองคำ เดินป่าตั้งแต่จำความได้ และไม่เคยเชื่อเรื่องเล่าพวกนี้จริงจัง สำหรับอิน ป่าก็คือป่า เสือก็คือสัตว์ เรื่องผีก็เป็นแค่เรื่องไว้ขู่เด็ก คืนวันนั้น อินไปค้างที่ไร่ข้าวโพด ฝนตกหนักจนกลับไม่ทัน พอฝนหยุด ฟ้าก็มืดเกินกว่าจะรอ เขาจึงตัดสินใจเดินกลับ ทั้งที่รู้ดีว่าเส้นทางต้องผ่านชายป่า ดงหนองคำ ตอนแรกทุกอย่างยังปกติ เสียงจิ้งหรีด เสียงใบไม้ กลิ่นดินเปียก แต่ยิ่งเดินเข้าใกล้ป่า เสียงรอบตัวกลับค่อยๆหายไป เหมือนมีใครค่อยๆ ปิดโลกลงทีละนิด จนเหลือเพียงเสียงฝีเท้าของตัวเอง กับเสียงหัวใจที่เต้นดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น อิน เสียงเบามาก เหมือนลม เหมือนใครเรียกจากที่ไกล อินหยุดเดิน เขาหันซ้ายขวา แต่ไม่เห็นใคร เขาคิดว่าตัวเองหูฝาดจึงก้าวต่อ แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง อิน ช่วยด้วย คราวนี้ชัด เป็นเสียงผู้หญิง สั่นเหมือนร้องไห้ หัวใจของอินกระตุกวูบ เพราะเขาจำเสียงนั้นได้ มันคือเสียงของคำแคง หญิงสาวในหมู่บ้านที่หายเข้าป่าไปเมื่อปีก่อน และไม่เคยมีใครพบร่างของเธอ ลมหายใจของอินเริ่มติดขัด มือเย็นเฉียบเหงื่อไหลทั้งที่อากาศเย็น คำพูดของปู่ผุดขึ้นมาในหัวทันที ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อในป่า อย่าขานรับ อย่าหันหลัง และอย่าเดินเข้าไปหามัน อินยืนนิ่ง ไม่ตอบ ไม่ขยับ แต่เสียงนั้นไม่หยุด อิน ฉันหนาว เสียงใกล้ขึ้น ชัดขึ้น แล้วเริ่มผิดไป มันไม่ใช่เสียงคำแคลงแบบที่เขาจำได้ น้ำเสียงเริ่มต่ำ แหบ เหมือนมีใครพยายามเลียนแบบว่าในมนุษย์พูดกันอย่างไร พุ่มไม้ข้างทางสั่นไหว ไม่ใช่เพราะลม แต่เหมือนมีบางอย่างกำลังขยับอยู่ข้างใน กลิ่นคาวเลือดลอยออกมา จางๆ แต่ชัดพอจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน อินเริ่มสวดคาถา เสียงเบา สั่น แทบไม่เป็นคำ แล้วเขาก็เห็นมัน เงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่ในความมืด มันยืนสองขา หัวเป็นเสือ แต่ดวงตาเป็นดวงตาของคน ดวงตาที่รู้ ดวงตาที่จำ และดวงตาที่กำลังสนุก มันเอียงหัวเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังก่อนจะเปล่งเสียงออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงคำแพงแบบที่เขาจำได้ น้ำเสียงหลายเสียงซ้อนกัน ชาย หญิง เด็ก คนแก่ หิน อินทรุดลงกับผืน สติแทบหลุด เขาหลับตา สวดคาถาไม่หยุด เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้น ใกล้มาก ใกล้จนรู้สึกลมหายใจร้อนรดต้นคอ เขาไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน จนกระทั่งทุกอย่างเงียบลง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบอินนั่งอยู่ตรงชายป่า ผมขาวโพลน ดวงตาว่างเปล่า เขาพูดในเพียงประโยคเดียวซ้ำไปซ้ำมา มันเรียกชื่อผมด้วยเสียงของคนตาย หลังจากเหตุนั้น ไม่มีใครหายไปอีก แต่ทุกคืนเดือนมืด จะมีคนเห็นเงาเสือใหญ่ ยืนสองขาอยู่ตรงชายป่า เหมือนกำลังฟัง เหมือนกำลังรอ เพราะมันรู้ดีว่า วันหนึ่ง จะต้องมีใครสักคนเผลอเรียกชื่อใครออกมา และแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว